รายการที่ 2 นะคะ หลักการทำงานของ Hadoop ตั้งแต่ในรุ่นของ 2 ขึ้นมานะคะ หลักการทำงานโดยทั่ว ๆ ไปของ Hadoop ประกอบด้วย 4 ส่วนหลัก ๆ ด้วยกันนะคะ ส่วนที่ 1 เลยก็คือ Hadoop Common นะคะ ส่วนที่ 2 ก็คือระบบแฟ้มข้อมูลแบบกระจาย ส่วนที่ 3 ก็คือ Hadoop Yarn และส่วนที่ 4 ก็คือ Map Reduce โดยในตัวของ Hadoop Common นะคะ หรือที่เราเรียกว่า Hadoop ทั่วไปคืออะไรบ้าง ด้วยตัว Hadoop Common นะคะ เป็นกลุ่มของข้อมูลของคลาสหรือ Library จำนวนมากมาย เพื่อรองรับการทำงานของ Hadoop คำว่ารองรับการทำงานตัวนี้นะคะ หมายถึงยังไง หมายถึงเช่น บางครั้งบางงานอาจจะอยากประมวลผลเกี่ยวกับภาพ บางงานอยากจะประมวลผลเกี่ยวกับข้อความนะคะ ดังนั้น Hadoop Common จึงมีในส่วนของซอฟต์แวร์ หรือพวก Class Library เอาไว้เตรียมรองรับการทำงานทุกๆ รูปแบบเลย เตรียมรองรับยังไม่พอนะคะ ยังสามารถปรับเปลี่ยนค่าได้ตรงตามงาน หรือตรงตามในส่วนของที่ที่เก็บนั้นๆ ได้ด้วยนะคะ ส่วนที่ 2 ค่ะ ระบบแฟ้มข้อมูลแบบกระจาย Hadoop หรือที่เรียกว่า Hadoop Distributed File System ตัวนี้นะคะเป็นส่วนสำคัญเลยก็คือว่าเป็นการนำข้อมูลเข้านะคะ หรือที่เราเรียกว่า Input Data คุณจะมีข้อมูลขนาดใหญ่ขนาดไหนไม่เป็นไรนำข้อมูลเหล่านั้นนะคะมาทำการแบ่งข้อมูลใหญ่ ๆ ให้เป็นส่วนเล็กๆนะคะหรือที่เราเรียกว่าเป็นการทำ Data Splitting นะคะแล้วเอาข้อมูลเล็กๆ เหล่านี้ค่ะ กระจายไปประมวลผลยังเครื่องที่เป็นเครื่องลูกข่ายนะคะ โดยการทำงานหลักของ Hadoop ประกอบด้วย 2 ส่วนก็คือส่วนที่ 1 คือตัว Master หรือตัวแม่ ด้วยปกติแล้วนะคะ ในตัวของเวอร์ชันที่ 1 เนี่ย ถ้าจำได้ด้วยตัว Master จะมีเพียงแค่ตัวเดียว แต่ความสามารถในรุ่นที่ 2 นะคะ เราสามารถมี Master ค่ะได้หลาย ๆ ตัว อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่เราเรียกว่า Slave Node หรือตัวส่วนของลูกนะคะ อาจจะมีหลาย ๆ ตัวก็ได้นะคะ เอามาช่วยเราในการประมวลผล เครื่องแม่กับเครื่องลูกข่ายสามารถเชื่อมโยงกันโดยผ่านทาง network หรือผ่านในตัวของอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ ยิ่งปัจจุบันเรามีในส่วนของ Cloud Computing ก็เอามาช่วยรองรับในการทำงานการประมวลผลนี้ได้ค่ะ ส่วนที่ 3 นะคะ คือส่วนที่ชื่อว่า Hadoop Yarn Hadoop Yarn คำนี้นะคะ YARN มาจากคำว่า Yet Other Resource Negotiator นะคะคำนี้คืออะไรนะคะ คือบอกว่าด้วยตัวของเวอร์ชัน2 บางคนจะเรียกว่า MRV2 นะคะ ก็คือรองรับการทำงานของ MR น่าจะคาดเดาได้ว่าคำนี้ค่ะมาจากคำว่า Maps Reduce นั่นเองทำหน้าที่ในการบริหารหรือการจัดการทรัพยากรนะคะ สอดคล้องกับภาษาอังกฤษเมื่อกี้เลยคือคำว่า negotiator นะคะ เอามาต่อรองกันในตัวของการทำงานตัวไหนเสียตัวไหนพังหรือใช้งานไม่ได้ มันจะวิ่งไปหาในตัวอื่นๆมาทำให้นะคะสามารถประมวลผลข้อมูลได้อย่างถูกต้อง และที่สำคัญนะคะด้วย Hadoop Yarn ตัวนี้ค่ะทำให้รองรับในส่วนของการทำงาน ที่เราเรียกว่าเป็นแบบ real time นะคะ หรือการทำงานที่เป็นแบบทันทีทันใด ตอนก่อนนะคะในเวอร์ชันที่1นะคะการประมวลผลต้องเก็บข้อมูลลงเป็นแบบ batch นะคะเก็บเอาไว้ก่อนแล้วค่อยประมวลผลทีเดียวนะคะแต่ณตอนนี้ไม่ต้องเลยใส่ข้อมูลเข้ามามันทำการประมวลผลให้แล้วรู้ผลทันทีทันใดเลย ส่วนสุดท้ายค่ะ คือส่วนที่ชื่อว่า Map Reduce นะคะ Map Reduce เป็นโปรแกรมที่ทำงานอยู่บน Hadoop แน่นอนเรามีตัว Hadoop ทำงานแล้ว Map Reduce อะค่ะจะอยู่ข้างบนทำหน้าที่ในการแบ่งข้อมูลที่มีขนาดเล็กๆเมื่อกี้ ให้มันไปทำงานได้ถูกต้อง เช่นนะคะ การทำงานเรามีหนังสือหนึ่งเล่ม เราอยากรู้ว่ามีคำว่ามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชกี่คำในหนังสือนี้ ถ้าตามปกติเราต้องทำไง เราก็ต้องทำการค้นหาทีละหน้า แต่ถ้าเป็นการทำงานของ Map Reduce ก็คือเอาหนังสือค่ะมาแบ่งนะคะ เอาแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มเช่นแบ่งเป็นหน้านะคะ แบ่งไปสมมติหนังสือ 1,000 หน้าก็แบ่งทีละ 10 10 10 แล้วก็จ่ายให้แต่ละเครื่องไปทำการนับนะคะ เมื่อทำการนับได้แล้ว ให้เอาผลลัพธ์นะคะที่ว่าคำว่าสุโขทัยมีมหาวิทยาลัยสุโขทัยเนี่ยนะคะมีกี่คำส่งผลกลับมา ที่เครื่องแม่จะทำหน้าที่ในการสรุปรวมผลลัพธ์ แบบนี้ค่ะทำให้การประมวลผลของ Hadoop ทำงานได้ไวและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น โปรแกรมนะคะที่กล่าวมาเมื่อกี้เราจะเรียกโปรแกรมนี้ว่าโปรแกรมนับคำนะคะเป็นตอนนี้เป็นโปรแกรมที่กำลังฮิตเลยคือในการทำงานหรือการประมวลผลโดยใช้ Map Reduce กับข้อความนะคะ ตัวอย่างคือรูปนี้ค่ะ ก็คือมี Hadoop รุ่นอยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็ถัดไปนะคะก็เป็น Hadoop Common เหนือขึ้นมาก็จะเป็น HDFS Hadoop Yarn และสุดท้ายอยู่ข้างบนเลยนะคะ ก็คือ Hadoop Map Reduce ค่ะ